สวัสดีครับ สวัสดี ชาว YouTube ทุกคนนะครับ พบกับผมครับ สุดทางรักริมฝั่งโขงครับ มื้อนี้ก็นำท่านมาพบกับ KOMATSU PC สองร้อย CE นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของทีมงาน ไล่ทวีทรัพย์นะครับ บารมีทวีทรัพย์นะครับ กับอีกคันหนึ่งก็อยู่ข้างหลังครับ Sunny เอส วาย สองร้อย ซี นะครับ เสียแปดบ้านกวดครับ โลกมันกลมครับ ได้มาทำงาน ใกล้ๆบ้านเสียแปดครับ ก็เลย ได้มีโอกาสมาถ่าย รถทีมงานของเสียแปดนะครับ มาเคลียริ่งต้นไม้ครับเลาะคลองครับ อ่าสเปคตัวนี้ก็ บุกี้อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับเครื่องบล็อกเดียวกับตัว KOMATSU PC หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ปั๊มเป็นตัวสองร้อยครับใบแท็กแปดสิบเซนครับโรลเลอร์เจ็ดตัวครับ carrier สองนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับตัวนี้ครับหัวติดสปริงนะครับ หัวสปริงครับ ทำงานได้แปดสิบเอ็ดชั่วโมงนะครับ ออกมาใหม่ล่าสุด พอๆกับ Sunny เอส วาย สองร้อย ซี ครับคันข้างหลังนะครับ ของทีมงานเสียแปดนะครับ สเปคคร่าวๆครับ ร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับแรงม้าของมันนะครับอ่าปั๊ม <coughs> ปั๊มเป็นตัวสองร้อยครับแต่เครื่อง เครื่องรถ เครื่องยกของตัวสองอ่าร้อยหกสิบมาใส่นะครับเป็นเครื่องสี่สูบครับ ปั่นแรงม้าออกมาได้ร้อยสามสิบแปดแรงม้านะครับ บุกี้บเล็กบ่ใหญ่ครับเหมาะสำหรับเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันครับ หลังจากที่ คุ้นเคยกันมานานกับตัว สองร้อยครับ สองร้อยจะเป็นบล็อกเครื่องยนต์หกสูบครับวันนี้เขาก็ เขาก็มีตัวสี่สูบอยู่แล้วนะครับเขาบ่จำเป็นต้องสร้างเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับแค่ยก ยกเครื่องของตัวร้อยหกสิบมาใส่เลยครับ ปรับจูนปั๊มนิดหน่อยครับปั๊มเป็นตัวสองร้อยครับ ก็ทำให้ ลดค่าใช้จ่ายลงครับบ่ต้องผลิตเครื่องขึ้นมาใหม่บ่ต้องคิดวิเคราะห์ ให้มันปวดหัวนะครับ เฮ็ดได้ให้มันประหยัดน้ำมันได้ครับ เครื่องยนต์มีในสต็อกอยู่แล้วครับ เขาก็เลยยกเครื่องตัวสองร้อย ยกเครื่องตัวร้อยหกสิบมาใส่เลยครับ ก็เลยกลายมาเอามาเป็น KOMATSU PC สองร้อย CE นะครับ ยังคงความดุดันของเสียงเครื่องยนต์กับเสียงปั๊มคือเก่าครับ เสียงเครื่องยนต์เป็นเอกลักษณ์ของ KOMATSU ไปแล้วครับกับเสียงปั๊มนะครับ ใบแท็กแปดสิบเซนครับ roller แปดตัวครับ roller เจ็ดตัวครับ carrier สองนะครับ บารมีทวีทรัพย์นี่ติดรอบเลยนะครับทั้งโคนบุ่มโคนอามนะครับ หน้ากระจกก็ติดไล่ทวีทรัพย์นะครับ มาเบิ่งการทำงานทั้งสองคันนะครับทำงานพร้อมกันนะครับ ซันนี่กับ KOMATSU นะครับ อันนั้นก็บ่ธรรมดาครับเครื่องยนต์สี่สูบเพิ่มครับ แต่ปั่นแรงม้าเอามาได้เยอะกว่าเจ้า KOMATSU PC สองร้อย CE นะครับ ตัวนั้น เอส วาย สองร้อย ซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้าครับ รอบเครื่องยนต์ต่ำครับ ตัวนี้รอบเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ เหลืองดอกคูณกับเหลืองเหลืองมะปรางซุกนะครับ ภาษาบ้านผมก็ ประมาณนี้ครับ ทำงานคู่กันครับ ส่วนตัวร้อยหกสิบบริเหตุครับพอคนขับมาขับ มาอยู่นั่นกับอ่ามานั่งคู่กันกับอ่า ซันนี่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ งานเคลียริ่งคลองครับคลองบ้าน บ้านเนี่ยผมครับเข้ากระซุกไปแล้วครับ สูง เหลืองอุ้ยหุยไปแล้วครับเขา เสียงเครื่องเงียบกว่าครับ เงียบกว่า KOMATSU สองร้อย CE นะครับ สี่สูบเพิ่มครับ บุกกี่เท่ากันเลยครับ ศูนย์จุดเก้า ใหม่ทั้งคู่ครับบารมีทวีทรัพย์ครับ โลกมันกลมครับทำให้เรามาเจอกันครับ